ภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง วันนี้หมอนามาแนะนำค่ะ มีอะไรไปดูกันค่ะ
วันนี้หมอนาจะพาท่านมารู้จักคำว่าผญา ผญา เป็นปรัชญาภาษาอีสาน ที่บรรพบุรุษชาวอีสานได้ถ่ายทอดกันมา จนถึงลูกหลาน เพื่อสอนเตือนใจในการดำรงชีวิต เช่น บุญบุญนี้บ่มีผู้ใดปันแจก มันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องไผพู้นผู้บ่กิน ความหมาย บุญใครทำใครก็ได้ ไม่สามารถแบ่งปันกันได้ เหมือนกินข้าว ใครกินคนนั้นก็อิ่ม หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม